และนี่คือคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์สมัครเป็นสวซึ่งหมายถึงผู้ที่มีสิทธิ์โหวตสวด้วยซึ่งเขาแบ่งสวเป็น20คณะเพราะมีความเชี่ยวชาญมีความถนัดในแต่ละด้าน เหมือนในมหาวิทยาลัยที่แบ่งออกเป็นคณะต่างๆแต่เขาเรียกว่ากลุ่มเหตุที่ไม่เรียกคณะอาจจะเหมือนกับโรงลิเกไปหน่อยและในความเห็นส่วนตัวของผมมันก็คือโรงลิเกนั่นแหละโรงเดียวที่มี20คณะลิเกมาเล่นเริ่มตั้งแต่กลุ่มอดีตข้าราชการกลุ่มกฎหมายการศึกษาสาธารณสุขเกษตรกรพืชไร่แล้วก็เกษตรกรพืชสวน กลุ่มลูกจ้างพนักงานบริษัททั้งหลายแหล่รวมถึง CEO ของแบงก์ต่างๆก็สามารถอยู่ในกลุ่มนี้ได้ผู้ประกอบอาชีพทางด้านสิ่งแวดล้อม SME คุณจะสังเกตว่ามันมีคำว่าหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันแต่สำหรับผมแล้วผมมองว่าเนี่ยคือฉากลิเก และข้อ10นี่มันก็แปลกผู้ประกอบการกิจการอื่นนอกจากข้อ9แล้วคุณคิดว่านอกจากข้อ9มันมีอะไรล่ะ ก็คือผู้ประกอบการขนาดใหญ่ ถูกหรือไม่ถูก นอกจากนี้ยังต้องการคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอุตสาหกรรม เทคโนโลยี กลุ่มสตรี แต่ไม่มีกลุ่มบุรุษมีกลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆมีกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมดนตรีบันเทิงกีฬากลุ่มประชาสังคมกลุ่มสื่อมวลชนและยังมีผู้ประกอบอาชีพอิสระ และสุดท้ายคนที่ไม่ทำงานอะไรเลยเกาะพ่อแม่กินก็สามารถมาลงในกลุ่มที่20ได้หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่ากากเดน และจะพูดให้ตรงที่สุดสวเนี่ยคือสสปัดเศษ250คนเพราะว่าสวไม่มีพรรคการเมืองพร้อมที่จะโยกย้ายจุดยืนของตัวเองไอ้ที่บอกว่าอยู่ในกลุ่มสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆนั้นมันเป็นแค่คณะลิเก เอาเข้าจริงๆแล้วไอ้การโหวตของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นไปตามคำล่ำลือเรื่องรับกล้วยแจกกล้วยเพราะมันไม่มีบทลงโทษจากพรรคจะขับออกจากพรรคก็ไม่ได้จะขับออกจากการเป็นสวก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นสวก็คือสสปัดเศษนั่นแหละ250คนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเป็นห่วงมากก็คือมันเปลืองงบประมาณแผ่นดินที่ยังต้องกู้อยู่ทั้งเงินเดือนของตัวเองเงินเดือนผู้ช่วยอีก6คนแค่นี้ก็ 1,100 ล้านยังไม่นับเบี้ยเลี้ยงรับรองเบี้ยประชุมกรรมาธิการ ผมถามคุณง่ายๆ ผลงานของสว4ปีที่ผ่านมาหมดเงินไปหลายพันล้านมีผลงานอะไรบ้าง นอกจากแต่งตั้งองค์กรอิสระแต่งตั้งกกต.แต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญแต่งตั้งปปช.
แต่งตั้งสผผ.ซึ่งคนจำนวนมากก็ไม่รู้ว่าไอ้สผผ.มันคืออะไรสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินผมไม่รู้ว่าผลงานคืออะไรคุณอาจจะรู้ก็ได้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วสวควรจะทำหน้าที่เหมือนสสแต่เพื่อป้องกันไม่ให้รับกล้วยโดยง่ายมันต้องสังกัดพรรคถูกหรือไม่ถูกและจะมีสวไว้ทำไมในเมื่อถ้าสวที่ดีต้องทำหน้าที่แบบสสเอางบมาเพิ่มจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อดีกว่าไหมเพราะว่าสสเขตนั้นเขาดูแลเขตทำให้เวลาที่เขาจะดูแลปัญหาระดับประเทศมันน้อยหรือถ้าจะมีจำนวนสสเท่าเดิมซึ่งไทยก็มีสสมหาศาลอยู่แล้ว500คนเนี่ยแล้วเงินเดือนแค่ 60,000 เนี่ยมันไม่พอใช้หรอกถ้าคุณเป็นสสคุณจะรู้ดีว่าเงินเดือน 60,000 มันไม่พอใช้เอาเงินเดือนสวเนี่ยมาให้สสเพิ่มเป็นเดือนละ 160,000 ยังจะดีกว่าถูกไหมครับถ้าคุณเห็นหน้าสสคุณยังนึกออกว่ามาจากพรรคไหนเป็นตัวแทนของจังหวัดไหนหรือเป็นสสบัญชีรายชื่อ แต่ถ้าคุณเห็นสวมีไหมที่คุณนึกออกว่าเป็นตัวแทนของคนกลุ่มไหนถ้าไม่ได้ใส่ชุดนายพลมาเนี่ยคุณนึกไม่ออกเลยถูกไหมครับ ผมถึงบอกว่า20กลุ่มของสวเนี่ยมันสมควรเรียกว่า20คณะแต่ว่าคณะของสวเนี่ยมันคือคณะลิเกที่ชาวบ้านไม่มีใครสนใจเลยว่าจะมาจากคณะไหน